พื้นที่ภาคเหนือได้รับผลกระทบจากอันนี้เป็นหย่อมนะเป็นหย่อมเป็นกลุ่มฝนนะครับที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่องแต่ว่ากลุ่มฝนที่ตกลงมาดันไปตกอยู่ที่บริเวณตอนเหนือนะฮะซึ่งข้างบนนี่เป็นภูเขาเป็นส่วนใหญ่เมื่อน้ำป่าไหลทะลักลงมานะฮะหลายจุดพร้อมๆกันโอ้ช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาต่อเนื่องเสาร์อาทิตย์เกิดผลกระทบน้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดเชียงรายของเก่ายังเคลียร์กันไม่เสร็จนะฮะที่แม่สายของใหม่ก็มาเติมอีกแล้วก็ที่เชียงใหม่นี่อ่วมกันเลยทีเดียวนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันมีผลกระทบช่วงประมาณวันพฤหัสวันศุกร์ที่ผ่านมาท่านผู้ชมครับกรณีของปางช้างที่จังหวัดเชียงใหม่ที่แม่แตงหลายปางนะฮะได้รับผลกระทบนะครับแต่ที่หนักที่สุดก็ต้องเป็นนี่เลยใช่ไหมฮะ ซึ่งเป็นปางช้างที่แม่แตงนะครับเราหลังจากสถานการณ์เริ่มคลี่คลายมีภาพของการลงไปช่วยเหลืออพยพแต่เหตุการณ์ครั้งนี้มีความสูญเสียที่มีช้างต้องจมน้ำเสียชีวิตตายไปเนี่ยสองเชือกด้วยกันนะครับทีมผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปตั้งแต่วันเสาร์ช่วงเย็นวันอาทิตย์นะฮะเมื่อวานนี้ก็ได้เข้าไปดูในพื้นที่ปางช้างนะครับซึ่งจุดนี้เองเป็นจุดที่เราได้ข้อมูลว่าที่แม่แตงมีปางช้างทั้งหมดสามสิบแปดปางนะครับแล้วก็ที่กระทบหนักสุดก็คือศูนย์บริบาลช้าง Elephant Nature Park นะฮะและก็มูลนิธิอนุรักษ์ช้างและสิ่งแวดล้อมพบว่ามีช้างที่ตายไปทั้งหมดในสองเชือกนะครับหลายคนติดตามสถานการณ์ข่าวก็มีความเป็นห่วงเป็นใยกันทีเดียวว่าเอ๊ะช้างในปางนี้เยอะนะเป็นร้อยกว่าเชือกร้อยกว่าตัวเนี่ยนะครับแต่ว่าที่สุดแล้วมีกระบวนการในการเคลื่อนย้ายอย่างไรหลบอย่างไร
อืม ค่ะ
มีคนที่ให้ข้อมูลกับเราค่อนข้างน่าสนใจนะครับอย่างคุณธีรพัฒน์ตรังปราการเนี่ยเป็นผู้ประกอบการพัทละอิเลฟเว่นและก็เป็นนายกสมาคมสหพันธ์ช้างไทยเป็นหนึ่งในทีมที่เข้าไปช่วยเหลือปางช้างที่ศูนย์บริบาลช้างเนี่ยนะครับก็บอกว่าทันทีที่เข้ามาถึงเนี่ยเราต้องจัด grouping ในการช่วยเหลือแล้วก็แบ่งกลุ่มช้างช้างป่วยช้างชราช้างตาบอดที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ช้างตาบอดสองเชือกก็คือ ช้างพังฟ้าใสและก็พลอยทองซึ่งก่อนหน้านี้มีภาพของช้างพลอยทองซึ่งเป็นช้างตาบอดได้พยายามฝ่าน้ำออกมาอย่างที่สุดนะครับแต่ที่สุดแล้วก็สู้มวลน้ำความแรงของน้ำไม่ไหวช้างพลอยทองถูกน้ำป่าซัดแล้วก็ตายในที่สุดมีหนึ่งร้อยสิบแปดเชือกนะครับตอนนี้ตายไปสองก็เหลือหนึ่งร้อยสิบหกเชือกก็อยู่ในเรื่องของการตรวจสุขภาพและก็ช่วยเหลือสำหรับปางที่ได้รับผลสำหรับช้างที่ได้รับผลกระทบจากน้ำในครั้งนี้ปางทั้งหมดนะท่านผู้ชมครับที่เชียงใหม่เนี่ยมีทั้งสิ้นเนี่ยมีแปดสิบห้าปางช้างมีช้างทั้งสิ้นเก้าร้อยห้าสิบเชือกนะฮะ
อืม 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 ค่ะ
ปางช้างทุก ทุกปางเนี่ยตั้งอยู่ติดริมแม่น้ำหมดทุกปาง น่าตั้งข้อสังเกตนะฮะบอกว่าทุกปางเนี่ย สามารถที่จะเคลื่อนย้ายช้างขึ้นไปอยู่ในจุดปลอดภัยได้ทั้งหมด แต่พบว่ามีปางนี่แหละนะฮะมีศูนย์คชบาลนี่แหละยังมีปัญหาว่าทำไมถึงไม่ได้เคลื่อนย้ายช้างออกไปยังเป็นคำถามที่เกิดขึ้นจนกลายมาเป็นเรื่องดราม่านะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ขณะเดียวกันเจ้าของปางอย่างคุณแสงเดือนชัยเลิศนะผู้อำนวยการศูนย์บริบาลช้าง Elephant Nature Park และก็เป็นประธานมูลนิธิอนุรักษ์ช้างและสิ่งแวดล้อมก็เปิดเผยบอกว่าเรื่องดราม่าที่เกิดขึ้นมีการตั้งคำถามมากมายอันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดาของคนตนเองได้รับน้ำใจหลั่งไหลมาทุกที่ทุกทางจะไม่เอาเรื่องทางลบเนี่ยมารบกวนจิตใจยังมีสัตว์อีกมากมายต้องดูแลสถานการณ์ตอนนี้เราก็ต้องประคับประคองให้ได้เพื่อดูแลและก็แก้ไขส่วนประเด็นเรื่องดราม่าเป็นเรื่องปกติของมนุษย์นะฮะแต่ไม่ตอบ
อืม
ในประเด็นที่ถูกตั้งข้อสังเกตถูกตั้งคำถาม
เอ่อ ว่าทำไมไม่มีการเคลื่อนย้ายหรือว่าแม้กระทั่งการเลี้ยง
ครับหรือการเลี้ยง
ที่ยังไม่เหมาะสมนะคะ
นะฮะ ครับ
อืม
นี่ทีมข่าวเราไปเกาะติดมานะฮะก็โดยภาพรวมตอนนี้สถานการณ์น้ำท่วมคลี่คลายหมดแล้วนะครับพื้นที่แม่แตงพื้นที่ทั้งหมดอยู่ในเรื่องของการฟื้นฟูส่วนช้างหรือว่าสัตว์อื่นๆที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมที่ต้องลุยฝ่าน้ำอันนี้เขาก็มีทีมนะสัตวแพทย์เข้าไปช่วยเหลือแล้วนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะก็ต้องดูแลอย่างต่อเนื่องนะคะ เรื่องของการตรวจสุขภาพช้างด้วยค่ะ ขณะที่อีกหนึ่งปางนะคะ ผู้ประกอบการปางช้างจังหวัดเชียงใหม่ วอนหน่วยงานภาครัฐเข้ามาช่วยเหลือหลังน้ำท่วมหนัก สาม วันค่ะ คุณสมบัตินาจู้ผู้ประกอบการปางช้าง ที ที Elephant Home บอกว่าภายในสถานประกอบการของตนมีช้าง ห้า เชือก เป็นช้างเด็ก สาม เชือก และในวันที่สถานการณ์น้ำท่วม ตนได้ติดตามเฝ้าระวังกันตลอด แล้วก็มีการย้ายช้างหนีน้ำขึ้นมา ไม่ได้รับบาดเจ็บค่ะ ช้างอยู่ครบทุกเชือก ตนก็รอสถานการณ์น้ำลด ตอนนี้อาหารช้างมาส่งช้า กังวลใจกลัวว่าอาหารช้างจะขาดแคลน พื้นที่ของตนถือว่าได้รับความเดือดร้อนอย่างหนัก อยากขอกำลังพลเข้ามาช่วยเหลือ หรือเข้ามาช่วยเคลียร์ดินโคลนและกิ่งไม้ที่ไหลตามมากับน้ำ อยากให้ฟื้นฟูภายในเร็ววันค่ะ
ครับอันนี้ทีมข่าวเราก็ลงไปด้วยนะฮะที่
ค่ะ
ที ที Elephant Home นะครับ
ค่ะ
ก็ มีอีกเรื่องหนึ่งนะฮะอันนี้เปิดเผยในกลุ่ม Facebook กู้ภัยหมาแมวนะครับได้มีการโพสต์คลิปประมาณสักสี่นาทีเป็นเหตุการณ์ที่เจ้าหน้าที่นะกู้ภัยวานอนทีมตอบโต้ภัยพิบัติเข้าช่วยเหลือช้างภายในปางช้าง Nature Nature Park นะฮะซึ่งจะได้เห็นภาพอันนี้เป็นจุดที่เราอยากให้ท่านผู้ชมดูลองไปดูคลิปนี้ก่อนนะฮะ
สอง หนึ่งสองหนึ่งระวังมือเนี่ยโอ้ยหนีบหูระวังหนีบหูอันหนึ่ง อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเหยียบลงดีไหมเราไปเหยียบตกกูตาแล้วเหยียบแล้วเหยียบลงไหม มาช่วยอยู่ ไป
ครับนี่นะฮะนี่เป็นืภาพของความสุดทุลักทุเลเพราะว่าช้างเนี่ยมีโซ่อยู่นะฮะเขาก็ต้องเร่งที่จะทำลายตัวโครงเหล็กคอกนะฮะเพื่อที่จะให้ช้างนี่หลุดจากพันธนาการออกมาได้นะครับขณะเดียวกันที่เราพูดถึงมีช้างที่ล้มไปหนึ่งตัวสองเชือกนะฮะแต่ว่ามีหนึ่งเชือกซึ่งเขาก็ฝังอยู่ใกล้ๆกับริมแม่น้ำอันนี้หลายฝ่ายก็ตั้งข้อสังเกตว่าฝังร่างช้างใกล้แม่น้ำมันจะมีผลเสียตามมาและก็มีการหมักหมมของเชื้อโรคที่กระจายอยู่นะครับอันนี้เป็นประเด็นที่ต้องติดตามสถานการณ์เรื่องของน้ำในพื้นที่นะ
อ ม อา คอก อืม ค่ะ สองเชือก อืม อืม จังหวัดเชียงใหม่
ใจ ใจกลางเมืองแล้วก็พื้นที่เศรษฐกิจนะครับหลังจากที่ค่ำคืนวันก่อนน้ำในลำน้ำปิงก็ลดมาอย่างต่อเนื่องเมื่อคืนเมื่อเช้าที่เราเช็คนะต่ำกว่าจุดที่เป็นจุดวิกฤตก็คือสี่เมตรเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรนะของสะพานนวรัตน์เป็นที่เรียบร้อยตอนนี้อยู่ในเรื่องของการเร่งสูบน้ำระบายน้ำในเขตเมืองนะครับแล้วก็ประชาชนเริ่มจะเข้าไปเก็บกวาดทำความสะอาดได้แล้วเดี๋ยวเราจะไปติดตามบรรยากาศล่าสุดเช้าวันนี้นะฮะที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่กับผู้สื่อข่าวของเราคุณลักษิกาแพรทองยังอยู่ในจุดที่มีน้ำท่วมขังอยู่เดี๋ยวไปติดตามกับคุณลักษิกานะครับเชิญครับ
ค่ะจุดที่ดิฉันยืนรายงานอยู่นะคะในพื้นที่อำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่ค่ะจุดนี้นะคะเป็นจุดที่รับน้ำมาจากตัวอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ค่ะซึ่งน้ำมาตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วและด้านหลังของดิฉันนะคะก็จะมีชาวบ้านชาวชุมชนนะคะหลายคนค่ะอพยพออกมาจากด้านในแล้วแล้วก็มานอนอยู่ที่บริเวณริมถนนค่ะ สถานการณ์น้ำนะคะที่จังหวัดเชียงใหม่ตอนนี้นะคะแม้ว่าจะมีแนวโน้มลดลดลงนะคะคาดว่าระดับน้ำจะกลับเข้าสู่ตลิ่งในวันนี้และปริมาณน้ำส่วนนี้จะไหลต่อเนื่องเข้าสู่พื้นที่อำเภอสารภีและเข้าสู่เขตตำบลอุโมงค์อำเภอเมืองจังหวัดลำพูนลงสู่ลำน้ำแม่กวงแล้วจึงไหลผ่านตัวเมืองลำพูนก่อนไหลกลับลงสู่แม่น้ำปิงอีกครั้งหนึ่งนะคะที่บ้านศพทาอำเภอป่าซางค่ะขณะนี้นะคะมีน้ำท่วมขังในพื้นที่อำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่ในหลายพื้นที่เลยนะคะบางพื้นที่นะคะเช่นตำบลหนองพึ่งเนี่ยระดับน้ำสูงประมาณแปดสิบเซนติเมตรจนถึงหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตรค่ะ ทางการจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะได้ติดตั้งเครื่องสูบน้ำในจุดที่มีน้ำท่วมขังเพื่อเร่งระบายน้ำออกสู่พื้นที่ตอนล่างก็ต้องบอกว่าจุดนี้นะคะมวลน้ำไหลทะลักเข้าท่วมอย่างหนักเลยเมื่อวานนี้ช่วงเย็นนะคะมีชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยเร่งอพยพเข้าของกันออกมาบางรายไม่ยอมออกชาวญาติเนี่ยค่ะต้องขอร้องให้กู้ภัยพากันเข้าไปรับตัวออกมานะคะอีกทั้งนะคะเมื่อวานนี้ก็ยังเกิดเหตุการณ์เรือกู้ภัยล่มด้านในด้วยต้องบอกว่ากระแสน้ำไหลแรงแล้วก็ไหลเชี่ยวมากตลอดช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานะคะทีมตอบโต้ภัยพิบัติมูลนิธิร่วมกตัญญูแล้วก็พี่น้องกู้ภัยขุนพลรวงข้าวสายเหนือรวมถึงเจ้าหน้าที่เทศบาลเนี่ยร่วมกันทำการอพยพชาวบ้านประชาชนในพื้นที่ออกมาอย่างต่อเนื่องเลยค่ะแล้วจุดที่ดิฉันยืนรายงานอยู่ ตอนนี้นะคะอยู่ตรงบริเวณทางเข้าค่ะตรงใต้สะพานตรงถนนซุปเปอร์ไฮเวย์เชียงใหม่ลำปางบริเวณสี่แยกป่าแดดป่าแดดนะคะส่วนด้านหน้าตรงทางเข้าเข้าไปด้านในเนี่ยก็จะมีทั้งหมู่บ้านหมู่หนึ่งแล้วก็หมู่เจ็ดตอนนี้นะคะชาวบ้านหลายครัวเรือนเนี่ยอพยพกันออกมาแล้วเพราะว่าในบ้านเนี่ยนอนไม่ได้นะคะเพราะว่าเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำพี่นวลนะคะก็เป็นชาวบ้านในหมู่หนึ่งซึ่งพักอาศัยอยู่ด้านในเนี่ยค่ะแล้วก็ต้องอพยพออกมาเล่าให้ทีมข่าวฟังด้วยนะคะว่าน้ำมาตั้งแต่สองวันที่แล้วแล้วแล้วเขาก็อพยพข้าวของกันนะคะซึ่งตรงนี้ที่คุณผู้ชมเห็นตอนนี้ค่ะอยู่ตรงบริเวณใต้สะพานเลย นี่ค่ะก็จะเป็นพี่นวลนะคะที่ทีมข่าวได้คุยไว้ก่อนหน้านี้สวัสดีค่ะ
เจ้า
พี่นวลคะสถานการณ์น้ำเมื่อวานนี้มายังไงมาเร็วไหมเล่าให้ทีมข่าว
เจ้ามาเร็วน้ำนี้จะมาเร็วแล้วก็พวกเราเก็บของอะไรอย่างก็ขึ้นบะตาน
อืม
ก็เลยอพยพขึ้นมาอยู่ใต้สะพาน
อืม
สี่แยกที่ว่าป่าแดดสารพีเนาะบางคนก็อพยพเข้าไปอยู่ในวัด
อืม อืม
เนี่ยบัดบ่อยากจะไปในวัดเพราะก็ห่วงห่วงบ้านห่วงน้ำพวกก็มีหมามีแมว
อืม อืม อืม
ก็เลยต้องอยู่ใต้สะพาน
ค่ะ
อยู่ด้วยกันนี่บางทีก็มีมุ้งบางคนเพื่อก็มามีมุ้ง
อืม
ก็โดนยุงกัด
อืม
แล้วก็ต้องจุดยากันยุงเนี่ยอยู่ด้วยกัน
อืม
สิบกว่าสิบกว่ากลุ่มอยู่นี่
อยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะเห็นว่าฝั่งข้างๆกันเนี่ยมีวัดก็คือมีที่นอนที่หลับนอน
อยู่ตรงนี้ ที่นอนอยู่
ทำไมถึงไม่เข้าไปนอนด้านในทำไมนอนตรงนี้คะ
เพราะว่ามันบ่สะดวกกังวลแบบคล้ายๆว่า
อืม
จะดูน้ำกันหรือว่าเข้าไปมันมันลำบากบ่ม่วนใจอยู่นี่มันอากาศมันโล่งดี
อืม
สบายดีก็อดทนกันอยู่
ก็นอนไปก่อนใช่ไหมคะ
เอานอนไปก่อน
อ่ะนอนตรงไหนคะเห็นว่ามีมุ้งกลางหลายอันเลยอาพาทีมข่าวเข้าไปดูหน่อยค่ะพี่นอนอยู่ตรงไหนคะ
อยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย ตรงไหนที่ไหนก็หลายคนอยู่
ได้ค่ะ ด้านในใช่ไหมคะอ๋อมีกันหลายคนเลยที่เห็นคุณผู้ชมค่ะภาพที่เห็นอยู่นี้จะเห็นว่ามีหลายมุ้งเลยนะคะมุ้งครอบกลางเนี่ยที่ชาวบ้านเนี่ยเขาเอามากางนอนกันเพราะว่าเลือกที่จะอยู่ตรงนี้เนื่องจากว่าเขาสามารถที่จะกลับเข้าไปดูบ้านได้รวดเร็วแล้วก็ตรงนี้เป็นจุดพื้นที่อากาศโปร่งสามารถนอนได้ด้วยเดี๋ยวเราจะลองไปพูดคุยเมื่อคืนนี้ของของของพี่นวลเนี่ยมีมุ้งกับเขาไหม
ไม่มี
ไม่มีมุ้งเลยแล้วนอนยังไงนอนนอนด้านนอกเหรอ
ไม่มีมุ้ง นอน นอนด้านนอกแบบคล้ายว่าใกล้ๆกันจะได้ดูแลกัน
อืมจะได้จะได้ดูแลเพื่อนด้วยใช่ไหมคะ
เออเออ เออได้ดูแลเจ้าได้ได้ดูแลติดกันโดยอย่างนั้นอย่างนี้เอี้ยกะฮะ
อืม
อยู่ใกล้ๆกันนะ
มุ้งใช่ไหมคะก็ขอนอนตรงนี้ใช่ไหมปูเสื่อนอนใช่ไหมคะเดี๋ยวลอง ลองลองคุยนิดนึงนะคะเมื่อคืนเมื่อคืนนี้นี่นอนตรงไหนคะ
นอนตรงโน้นเจ้าน้องหมาสิเพราะว่ามันนอนจะหาลูกสาว
มีหมาด้วยใช่ไหมอพยพมา
เจ้าเจ้า
แล้วก็หมานี่อยู่ยังไงคะกังวลหมาออกไปถูกรถชนอะไรแบบนี้ไหม
เจ้ากังวลเจ้า
อืม
ดีก็มีเรือของอย่างมูลนิธิของเชียงรายมาช่วยเอาเรือไปหับเจ้าไปรับ
ก็มาอพยพออกมาเมื่อวานนี้ใช่ไหมคะอ่าเดี๋ยวลองดูอีกคนนึงนะคะเห็นว่านอนอยู่ตรงนี้ด้วยอ่ะสวัสดีค่ะ เมื่อวานนี้นอนเป็นยังไงใช้ชีวิตเมื่อคืนยังไงบ้าง
โอ้ยนอนเมื่อคืนนี่ยุงกัดขนาดเลยเจ้า
นอนหลับไหมอะคะ
นอนไม่ค่อยหลับหลับหลับตื่นตื่นนั่นแหละพอจะหลับจะหลับยุงก็กัดเดี๋ยวก็ตื่นอีก
อืม ตื่นทั้งคืนเลยเหรอ
นอนไม่ค่อยหลับทั้งคืนเลยค่ะมันไม่มีมุ้งกลางเลยอ่ะ
อืม ไม่มีด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะไม่มีมุ้งค่ะ
อืมตอนนี้ความเดือดร้อนที่เรากำลังเผชิญอยู่เราต้องการอะไรอยากให้ใครมาช่วยเหลือไหม
ก็มีค่ะอยากให้เพิ่งมาช่วยเหลือเอามุ้งเอาอะไรมาให้
อืม อาหารการกินที่กินข้าวกินอยู่ดีไหมมีมีอาหารให้กินไหม
อาหาร มีสบายดีค่ะอาหารเขาก็ทำในวัด
อาหารมีให้อยู่ใช่ไหมคะ
ในวัด จ้ะทำในวัด
อืม
เอออยากได้มุ้งค่ะ
ได้มุ้งแล้วเข้าห้องน้ำกันยังไงคะตรงนี้
เข้าห้องน้ำต้องเดินไปเข้าห้องน้ำเข้าในวัดเลยค่ะ
อืมก็ค่อนข้างที่จะลำบากเหมือนกัน
จ้ะลำบากค่ะ
อืม
ตอนนี้บ้านก็น้ำยังเยอะอยู่เลยเพราะตรงนี้มันแห้งแล้วตรงบ้านเข้าไม่ได้เลย
เข้าไม่ได้เลยใช่ไหมคะกลับเข้าไปดูบ้านบ้างไหมคะ
ค่ะ ไม่ได้ไปค่ะเพราะว่าน้ำมันลึกอ่ะ
อืม น้ำลึกเลยระดับถึงอกเหรอ
ค่ะก็แห้งด้วยค่ะไปตรงนู้นอ่ะไปบ้านอ่ะ
อืม ค่ะก็นี่ก็เป็นหลายเสียงสะท้อนของชาวบ้านนะคะที่เขาได้รับผลกระทบหลายคนนะคะต้องอพยพออกมานอนที่บริเวณใต้สะพานตรงจุดนี้ก็ยังขาดเหลือในเรื่องของมุ้งครอบค่ะมุ้งครอบสำเร็จรูปขณะที่ชาวบ้านอีกรายบอกด้วยว่าต้องการห้องน้ำสำเร็จรูปนะคะมาตั้งตรงจุดบริเวณนี้เพราะว่าตรงนี้อยู่หลายครัวเรือนค่ะนี่ก็เป็นหนึ่งเสียงสะท้อนของชาวบ้านค่ะช่วงนี้กลับไปติดตามต่อที่สถานีค่ะ
ครับขอบคุณคุณลักษิกานะครับก่อติดตั้งแต่พื้นที่ปางช้างนะครับที่แม่แตงแล้วก็ไล่ลงมาที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็ต่อเนื่องมาที่อำเภอสารภีนะฮะเมื่อสักครู่ที่ตอนแรกเข้าใจว่ารายงานอยู่ที่กลางเมืองแต่ว่าตัวเมืองนี่แห้งนะแห้งหมดืแล้วนะครับตอนนี้เหลือมวลน้ำที่ไหลจากเมืองนะบางส่วนนี้ก็มาลงพื้นที่สารพีเพื่อเตรียมที่จะลงแม่น้ำปิงไปต่อที่นู่นแหละดอยเต่าแล้วก็ไปจังหวัดตาก
ค่ะ อ ม อยากให้คุณผู้ชมนะคะได้ชมการช่วยเหลือชีวิตของช้างแต่ละเชือก เจ้าหน้าที่หลายฝ่ายเลยล่ะค่ะ ทั้งควานช้างในพื้นที่แต่ละปางก็มาช่วยกัน แล้วก็ทางส่วนกลางนี้ก็ลงไปช่วยนะคะ รวบรวมคลิปมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะคะว่าการช่วยเหลือแต่ละเชือกนี้ยากลำบากจริงๆ ต้องอาศัยทั้งความชำนาญความคุ้นเคยด้วยนะคะ อย่างนี้ค่ะเป็นคลิปนะคะที่มีการโพสต์ ควานที่พบช้างไม่รู้ว่าของปางไหนแล้วค่ะ แต่ก็ช่วยช้างขึ้นมาจากน้ำก่อน ยังตามหาช้างอยู่นะคะ รวมไปถึงมีวัว มีควายอีกจำนวนมากค่ะ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็มีการขึ้นบินโดรนนะตรวจดู พื้นที่โดยรอบเนี่ยนี่แล้วก็นี่ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งค่ะ ช่วยกันดึงช้างขึ้นฝั่งลุ้นลุ้นใจจะขาดบอกอย่างนี้
ครับ
นี่ค่ะ
ได้เห็นถึงบรรยากาศนะฮะคือ ทั้งคนที่อยู่บนฝั่งก็ใช้เชือกที่คล้องคอแล้วก็ดึงส่วนข้างล่างที่อยู่บนเรือก็ใช้ไม้พายนี่กระทุ้งกระทุ้งกระทุ้งเพื่อดันให้ช้างเนี่ยเอ้าขึ้นขึ้นขึ้นนะฮะมีแรงฮึดเอาไปลูกไปเอาลุยลุยลุยอ่ะ
ค่ะ ดัน โอ้ ค่ะ อื้อฮื
นะฮะ
อ
เสียงก็ตะโกนบอกลุยลุยสู้สู้เอาดันดันนะฮะ
ค่ะ แต่เสียงสุดท้ายที่อยากได้ยินมากคือรอดแล
อืมรอ้ดแล้วแป้นแป้นนะฮะอ่า
วแล้วปรบมือกันนี่ นี่ค่ะ นอกจากช้างแล้วยังมีสัตว์อื่นๆด้วยนะคะอ่าเดี๋ยวขอประมวลไปที่ช้างก่อนนะคะมีทางทหารนี่ก็เข้าไปช่วยก็มีเนาะ
อยู่ตอนบนนะครับแล้วน้ำก็ทะลักลงมาจากเทือกเขาจากภูเขา
ค่ะ อืม
นะฮะ
ค่ะนี่ตอนกลางคืนค่ะ พังแม่บุญตาบอดสองข้างนะคะนำตัวขึ้นบกปลอดภัยค่ะโดยทีมควานแดงพลายภูพิงช่วยกันตั้งแต่สว่างกว่าจะขึ้นมาได้ก็มืดเลยค่ะ นี่เป็นการช่วยเหลือตั้งแต่วันที่สี่ที่ผ่านมานะคะ
มีแต่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับที่ดูแย่ น่าจะหมดแรงครับ ตัวอื่นก็
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาเร็ว ตาบอดซะด้วยนะครับ โอ้ดีแล้วที่มาช่วยได้นะครับ ไม่ยอมออกเลยนะครับ เมื่อกี้เราเปิด
เดินเดินดีเลยอ่ะ
โอ้เดินมาโคตรโคตรซิ่งเลยนะคงจะดีใจมากแล้วแบงค์
ดีใจดิ
อ่า
โอ้ช่วยมาได้แล้วครับผม ครับน้ำเยอะครับ เหลือแต่คนหายใจ
มุดอย่างเดียวอ่ะ
มุดน้ำอย่างเดียวเลย เดินดีขนาดเลยพี่แดง
อืมอ่าแล้วก็มีอีกโพสต์หนึ่งนะคะเต็มที่กับทุกภารกิจค่ะ เสี่ยงทั้งคนทั้งสัตว์เนาะพี่หนุ่มเนาะ
อืม
คนเองก็ต้อง
คือควานช้าง เป็นควานที่เขาไม่ได้อยู่กับปางปางช้างนี้มานะครับแต่ว่าโดยภารกิจครั้งนี้ต้องระดมมาทั้งหมดนะครับก็ใช้เวลาในการทำให้ช้างนี่ไม่ตื่นตกใจและก็ยอมที่จะเชื่อฟัง
อืมอืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับเพราะช้างเนี้ยเป็นช้างที่ไม่ได้อยู่กับควานประจำและเขาก็จะไม่รู้คือปล่อยจะบอกว่าปล่อยธรรมชาติมันก็ไม่เชิงนะครับ
อืม อืม
คราวนี้พอเกิด เกิดเขาก็น้ำท่วมหมดเนี่ยเขาไม่รู้จะไปทางไหนมันหลงทิศไปหมดนะต้องใช้ควานนำใช้เรือใช้ทหารเจ้าหน้าที่ช่วยนะครับ
เกิดเหตุอย่างนี้อา ค่ะ ค่ะ อืม
ที่สุดของความร่วมไม้ร่วมมือก็สามารถที่จะช่วยได้แต่ก็มีช้างที่ตายนะครับจาก
ค่ะ อืม
อุทกภัยครั้งนี้ก็สองเชือก
อืม อืมจากที่ล้มนะคะอ้าวจากคนช่วยช้างไปดูช้างช่วยคนกันบ้างค่ะเมื่อคืนนี้ก็มีโพสต์นี้นะคะช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาค่ะพระครูออสวัดเจดีย์หลวงจังหวัดเชียงใหม่นำช้างตระกูลแสนลงพื้นที่บริเวณถนนสายต้นยางช่วยเหลือชาวบ้านพร้อมทั้งแจกของในพื้นที่อำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
นะครับ นี่
รถนี่ไม่สามารถเข้าได้ก็ให้ช้างนี่แหละค่ะเดินเท้า
<laughs> รถเข้ายากคือรถเข้าเนี่ยเขาต้องรถต้องขับด้วยความเร็วและคราวนี้คลื่นน้ำมันไปกระแทกกับประตูชาวบ้านเขากระจกแตกกันหมดเนี่ยนะฮะ
อืม ค่ะ บ้าน ค่ะ โอ้
นี่ชายช้างเนี่ยละมุนละม่อม
ค่ะ
<laughs> ย่างก้าวด้วยความแบบนั้นนุ่มนวลนี
ค่อยๆเดิ่นบางท่านก็เป็นห่วงนะคะว่าเอ๊ะช้างมันเดินในเมืองฝาท่อต่างๆจุดเสี่ยงต่างๆนี้จะเป็นปัญหาไหมก็
นะฮะ อืม
ควานช้างพยายามให้ช้างเนี่ยเดินตรงกลางเส้นทางนะของถนนแล้วก็ควานช้างก็ระมัดระวังให้นะคะนี่ช้างทั้งสองเชือกที่นำมาลุยน้ำแจกของค่ะเป็นช้างที่ผ่านการฝึกเพื่อให้เป็นช้างกู้ชีพเพื่อที่จะนำไปช่วยผู้ป่วยหรือผู้สูงอายุในพื้นที่ที่รถเข้าไม่ถึงซึ่งได้ผ่านการฝึกจากครูฝึกกู้ภัยทางน้ำหลากมาด้วยนะคะ
ครับ
โอ้นี่ความน่ารักค่ะ จากบ้านพักช้างตระกูลแสงนะคะ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ